สวัสดีครับผมจงเดียนะครับเตรียมรางวัลน้องอุ้งอิงนะครับผมนะ หลังจากรอคอยอยู่หลายวันสุดท้ายเขาก็มา <laughs> พอเด็กๆอดเอาหลายวันครับผม รถตลาดเฮียอ้วนนะครับผมนะ
ไอ้ตัวนี้เลยพี่ที่ว่าตกน้ำ
ใช่ตัวนี้แหละ
มันตกตรงไหน
นี่
อ๋อบ่อนี่เหรอ
ใช่
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ไม่ใช่ขึ้นไม่ได้คือมันไข้หนัก มันจะตายมันเดินคือเดินมา
อ๋อ อ๋อ
เดินเซเซเซมาก็ตุ้มลง
นี่เห็นก่อนเนาะ มีน้ำตา
นี่ขนมอะไร เทียนอ่ะ
เห็นเทียน
เอามาเลย
อกหนึ่ง
อบสองอกสอง
อกเดือนหนึ่งเลย
เออ
เอาขนมเทียนกับข้าวหลามนั่นแหละ
สีอะไรพี่ข้างหลัง
สีแดงนะ
จากอันไหน
มาจากมือ
มาช่วยละ ครับ
อันนี้อันหนึ่ง
อะไรมาจากมือ
มากี่วัน
นึกว่าจะหยุด
เดี๋ยวมือยุดเดี๋ยวสิบอกล่วงหน้าอะไรอย่างงี้
อย่าไปหยุดนะสงกรานต์เขาหาของกินเนี่ย
อรุณสวัสดิ์นะครับตอนเช้า FC ทุกท่านนะครับที่น่ารักนะครับ FC ตีมหลังบ้าน FC น้องอุ้งอิงนะครับ FC ต่างประเทศ FC เจ้าหน่อยเป็ดบ้านแพงนะครับผมนะ แล้วก็ FC ของแก๊งเด็กๆซีก้าของเราครับผม แล้วก็หวัดดีเว้ยชาวกับ FC ชาวใต้ทุกคนนะครับผมนะ ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะ กับเช้านี้บรรยากาศก็ มีลมเย็นพัดมานะครับผม ประมาณลม ฝน เนี่ย เดี๋ยวไปฉี่ใส่ลูกทำไมอ่ะอ๋อ เดี๋ยว เสียโดนำนองกับเมื่อคืน ลุงเดียบ ห้ามของเนี่ยครับจากหน้าสมข้ามาด้านใน ไม่ยอมกลับเข้ามานอนครับผมยอม เดินมาตามลุงเดียมาได้ครึ่งหนึ่งเอาวิ่งกลับเดินมันได้ครึ่งหนึ่งวิ่งกลับวิ่ง ไปเล่นวิ่งไปเล่นตามกันเป็น10 รอบจนหายไปเลยครับ3 ทุ่มกว่าเกือบ4 ทุ่มครับผม นี่ไปเล่นกับเสียโดปันเสียโดจอมปันครับผม ยอมทุกตีเพื่อให้ได้ไปเล่นคิดดูครับ ถูกการมายมเมื่อคืน2-3 ตี อันรู้ตัวครับว่าพิษ ไม่ต้องออกหรอกนะวันนี้ อยู่ในคอกนี่แหละ นะ คือไม่ต้องออกไป รู้ใช่ไหมเมื่อคืนทำอะไร รู้ใช่ไหม ฮะ4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าโดยซ้ำครับ FC คือตอนนี้การมายมมันนะครับผมกลัว ตามตาเดินตามหลังลุงเดียมาผม พอเผลอปั๊บเดียววิ่งตามเสียโดหายไปครับผม ยอมทุกที ตึงเนี่ยเจ้านี่กับตึงซ้ายก็ไม่กล้าจะโวยวายครับผมไม่กล้าเรียกลุงเดียเห็นไหมครับผม เห็นไหม ออกก็ไม่กล้าออกนะปกติถ้าลุงเดียเดินมาตึงกอกนี่คือโดดดีใจเลย เพราะรู้ว่าลุงเดียต้องมาเปิดประตู ได้ออกไปเล่นได้ออกไปเที่ยว อันนี้ไม่กล้าครับ ปิดใช่ไหม ปิดใช่ไหม ฮะ อยู่ในคอกนี่เลยนะ ไม่ต้องออกไป เลือกเกิน เกือบ10 คนครับ FC เอาไปตามกลับมา ไปตามกลับมาเอามาพอไกลตึงขอกได้ตอนหนึ่งวิ่งได้ครึ่งหนึ่งวิ่ง ก็อยู่นี่นะ รู้อยู่ คือดื้อก็คืออยู่ในกรงนะไม่ต้อง ลุก ไม่ออกไปแน่ ทำโทษวันนี้ <laughs> บอกแบบนี้ทำตัวน่ารัก เจ้า นี่ให้ไปเตียวกับผม FC จนลุงเดียไปอาบน้ำเลยเสร็จลุงเดียว่าปล่อยแหละ ไม่เอาข้าวกงแหละเหนื่อยแหละ จนลุงเดียอาบน้ำเลยเสร็จเกือบ 5 ทุ่มกว่าไม่ต้องมาใกล้เลย ไม่ต้องมาใกล้เลยไม่ต้องเลยไม่ต้อง ไปเลย ลงไป ต้องเอาไฟฉายใหญ่ไปซองอ่ะครับไปวิ่งเล่นอยู่กับเสียโดกับตุงหน้านะครับผม5 ทุ่ม เกือบเที่ยงคืน ต้องไปเดินตามหาครับถึงจะเจอ มันน่า นี่ว่าวันนี้ครับเอาปลอกคอไม่แล้วครับ ทีแรกว่าจะไม่ใช่ผ้าให้ครับผมเป็นปลอกคอผ้านี่ก็คงจะกัดหมด แต่ไม่ได้เลยครับ ผมไม่มีปลอกคอดื้อครับผม ไม่อย่าโวยวาย รู้อยู่ใช่ไหม นอนลงไปเลย เดี๋ยว คือไส้มันสั้นนะครับอันนี้อันที่ซื้อมานะครับลุงเดียเลยไม่ได้พูดกับผมสั้นเกินครับผม นิดเดียวครับพี่ตีเห็นไหม แค่นี้เองครับ แต่ไม่พูดไม่ได้แล้วครับดื้อเกินแล้ว ตกยางเห็นไหมขาบกัดหมดด้วยครับ FC กัดอีกแล้วเนี่ยดูกับดู ดีใจ ไปฉี่แล้วก็ วันนี้ทำโทษ มันก็ไม่ต้องออกไปไหนทั้งสิ้นแล้ววันนี้ กัดด้วยครับ FC กัด ไปฉี่เลยไปเร็ว เด้อสุดๆเลยเมื่อคืนครับ ไม่ไปนะไม่ไปนะ นี่รู้ตัวครับผม รู้ตัวว่าผิด ปกติเนี่ยถ้าเขาได้ยินเสียงบุญรอด แบบนี้รับรองได้กับวิ่งก้าวไส้แล้วไม่ใช่ฟังเสียงลุงเดียแล้ว มานี่เลยมา นี่รู้ตัวกับว่าผิด ไปอึไปฉี่ไปแป๊บเดียว แล้วไม่ต้องไปไหนแล้ววันนี้ ตุกยางที่กว้างหน้าครับ เห็นไหมกับเห็นไหมกับไส้กัดหมดเห็นไหมกับ FC กัดไหมกัดไหม จะกัดเพื่อ ปลายดูกับตรงมันหน้าตีไหมกับ FC ปลายเร็ว ปลายเร็ว ขาดหมดนี่ครับ ไม่ฟังอีกไม่ฟังอีก ฟังที่ไหนอะฮะ นี่เห็นไหมพอเริ่มให้ไปเริ่มดื้อเริ่มดื้อ เนี่ย ยิ่งโตยิ่งดื้อคนอื่นยิ่งโตเขายิ่งรู้เรื่องอันนี้ยิ่งโตยิ่งดื้อ ฮะ นู่หมูวนก็ไปกับแม่ก็ครับผม นั่งอยู่กลางถนนหมูวน วันนี้ หายดีๆครับผมต้องทำโทษดูกับพฤติกรรม คือไม่อยากตีนะเมื่อคืนอย่างมากับลุงเดียจ่ายเสียงนะครับผมนะแต่เมื่อคืนนั้นโดนการมายมไป2 ที 3 ที เพราะความดื้อเกินครับผมไม่ยอม ถึงนั่นครับผม นู่น ตามไปปีใหญ่กับจอมปันนะลุงเดียไล่ไปนอนหลังบ้าน เมื่อคืนลุงเดียไปนอนหลังบ้านเลยไป ไม่ต้องให้เห็นหน้านะว่ามานอนเล่นหน้าบ้าน คือปันนองครับผม แล้วไม่ใช่ว่าปันน้องไปไหนครับ ปันน้องพาวิ่งไปกลางถนนไปบ้านเด็กก็ ไอตัวสีขาว มันน่าเกินครับ พอได้เล่นกับน้องสักแป๊บแล้วก็คือนั่นแหละครับเผลอปั๊บเดียวก็พาน้องนู่นแหละไปหน้าบ้านเด็กก็ หรือไม่ก็นู่น ไปป่วนชาวบ้านไปป่วนบ้านตัวอื่น แล้วเวลาเขา หายขึ้นมาเวลาเขาสู้ขึ้นมาวิ่งหนีทิ้งน้อง นี่มันน่าเกินครับ อันนั้นเริ่มเห็นไหมครับแล้วก็หันมองแต่บ้านเด็กนี่ถ้าลุงเดียลองปล่อยดีๆไปสักแป๊บนะ ก็ทำวนเล่นอยู่กับดีๆสักแป๊บพอเปลื้อรับสายตาปุ๊บก็ป่าวิ่งไปบ้านเด็กไปไปไปพอแล้วทีนี้ดีๆไป เนี่ยครับกัดหมดก็ยังลุงเดียบอกกับสายได้กัดหมดสายปลาว่ามัน ดูครับ ตึงเอาไม่ใช่อยู่ กาแต่ลากับสายปลาความแรงนี่นะครับกระจากปังเดียว เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ FC ความที่ว่าเขาโตเขาแข็งแรงครับเรียบร้อย นี่เพิ่งฉีกออกจากทุ่งนะครับ ว่ามันจ่ายไม่ได้แล้วยังเดียวบอกกับสายผ้า เรียบร้อยครับผม FC สายผ้า กระจากทีเดียว เล็กที่เป็นตะข้อครับหักไปเลยครับผม นี่ยิงช่วยบอกทีครับ FC ดื้อแบบยิ่งโตยิ่งดื้อครับผม ไม่กลัวแล้ว หัวใจได้ก็ไม่ทราบหรือว่าลุงเดียจ่ายแต่เสียงลุงเดียไม่ได้ตี ก็เลยไม่กลัวเสียง รู้กับว่าพฤติกรรมอยากเล่นอยากได้กับเพื่อนครับผมแต่กับร้อยให้เล่นนะครับพอเล่นได้กับร้อยกับก้าวกลงก้าวกอกแต่นี่ไม่ฟังเลยครับนัก ไม่กลัวเลยครับผม ต้องแรงเยอะครับผม ก็บอกแล้วว่าสายผ้านี่เอาไม่อยู่แล้วครับ FC ต้องเป็นโซ่อย่างเดียวเลยครับเพราะตัวเขาใหญ่เองครับ เห็นไหมครับนั่นลุงเดียเพิ่งฉีกทุ่งออกนะครับพี่ แกกรองเลยนะครับผมนะซื้อมา เพียงแต่ว่าสายมันสั้นลุงเดียก็เลยไม่เอามาพูดแค่นั้นเองครับผม เรียบร้อยครับกระจากทีเดียว การเนี้ยกาอยู่เนี่ยกักบริเวณไว้ตรงนี้เลยเนาะ น้องไม่ต้องเตียว แล้วก็อย่าโวยวายเนาะ แล้ววิ่งกับไม่สนใจเลยลุงเดียเรียกครับ แสดงว่าเขาไม่กลัวแล้วกับลุงเดียวว่านะคำสั่งนะเสียงเลยแบบนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนครับ FC กินข้าวอยู่ในแจ็คกันเรียบร้อยนอนเล่นแบบว่าอากาศมันร้อนอบอ้าวนะ กับบนโรงบุญรอดได้นะครับผมนะก็ลาไปจนถึง4 ทุ่มกว่าครับผม แล้วก็ลุงเดียเรียกว่าไปดีๆ เข้าไปนอน ที่ในบ้าน ก็ มันกลงอะไรเดินตามลุงเดียมาตักเสียกาได้พอหันไปดูอีกทีวิ่งตามเสียโดหายไปเลยครับผม เสียโดนี่ก็จอมปันครับผม ลุงเดียห้าท้องสามดอก เอาเจอแล้วก็ลุงเดียพากลับ เดินตามหลังลุงเดียมาได้ตอนนึงได้ไม่ถึงครึ่งทางเอาปุ๊บวิ่งง่ายตามเจโดอีกเกือบ10 รอบครับผมเดี๋ยววนกันอยู่แบบนี้เดี๋ยววนหากันอยู่ครับ สุดท้ายก็ไปเลยครับผมหายไปเลยครับ จนลุงเดีย ยอมเหนื่อย แล้วก็อาบน้ำเลยเสร็จ ขี้เกียจตามหาแล้วก็ไปอาบน้ำมาเลยเสร็จก็ว่าปล่อยถ้าแบบนั้นก็คือปล่อย ขี้เกียจเอาก้าวกอกแล้วไล่หลอกเกินนะเด้อ ก็สงสารอีกครับผมเอาไขว่ใจแต่เดินซองตามหา ตามตรงหน้าไปเจอครับผม นู่น วิ่งมาจาก บ้านตูหลูครับวิ่งมา4 ทุ่มกว่ากี่ดูกับ FC เกือบเที่ยงคืน4 ทุ่มกว่า นั่นดูพฤติกรรมเอาเองครับผมมันเอาไม่อยู่แล้วกับสายผ้า อันดีครับในว่าสมองความจำเขาอันว่าขอกนั่นคือเขาถูกกักบริเวณแล้วก็ไปไหนไม่ได้เลยอันที่จริงเขาโดดทีเดียวครับผมเพราะขนาดเขายืนกันมือสูงกว่าขอกอยู่แล้วครับผม <laughs> แต่ในว่าสมองชิปสงสัยชิปมันได้ฟังเข้าไปแล้วครับในว่าสมองว่า ฉันถูกกักบริเวณแล้วนะ ฉันไปไหนไม่ได้เลย <laughs> ตีกับคำเหมือนกันครับ ความที่เดินตามมากันจนเหนื่อยไม่รู้กี่รอบกับ FC เมื่อคืนนั้นจนลุงเดียวว่ายอมไม่เอาแล้ว <laughs> เหนื่อยต้องไปอาบน้ำรอบสองครับคิดดูอาบน้ำออกมาเสร็จ ไอ้ดูอีกกับผมมานอนไม่หลับอีกแต่นอน กลัวไม่รู้ว่าหายไปไหน เดินตามมาอีก เอาครับผมจะคอมเมนต์มาตีกับว่าต้องทำแบบไหนพฤติกรรมแบบนี้ ไม่กลัวเสียแล้วครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเนาะ สวัสดีครับผม เช้าๆ วันนี้ก็หายกับดีดี้กับโตตีกับ FC อารมณ์ค้างเหนื่อยตั้งแต่เมื่อคืนครับ เกือบเที่ยงคืน เหนื่อยก็เหนื่อยประมาณ เพลียก็เพลีย ตานี่หลับแล้วครับผม ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เดินตามหาดีดี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม